สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพลอยนะคะใน Aksorn Learn เราอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวขอให้นักเรียนค่ะช่วยเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป หนึ่ง เล่ม สอง จากอักษรมาพร้อมๆกันเลยนะ วันนี้ค่ะนักเรียนเรายังอยู่กันในเรื่องของการลบอ่าในคลิปที่แล้วค่ะนักเรียนในคาบที่แล้วเนี่ยเราได้ทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการลบโดยใช้ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมไปไหนนักเรียนคนไหนค่ะเป็นเด็กที่น่ารักที่ไปทบทวนบทเรียนมาบ้างยกมือขึ้นโอ้โหสุดยอดมากๆขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าครูพลอยมีอะไรมาให้นักเรียนดูอ่านี่เลยค่ะนักเรียนในหน้าหน่วยของในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป หนึ่ง เล่ม สอง เนี่ยจะมีสถานการณ์อยู่ข้อหนึ่งอ้าวเพื่อนคนนี้ค่ะเขามีคำถามอยากจะให้นักเรียนช่วยแก้หน่อยช่วยเพื่อนได้ไหมคะ ช่วยได้ปะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะช่วยเพื่อนได้เนี่ยเราจะต้องมาอ่านกันก่อนว่าเอ๊ะเพื่อนต้องการให้เราช่วยหาคำตอบอะไรนะคะเขาบอกว่าอะไรเอ่ยบอกว่ามีมะม่วงในตะกร้าห้าสิบเจ็ดผลนี่ตะกร้าตรงนี้นะคะกินไปสี่ผลโอ้โหเยอะไหมคะเยอะใช่ไหมจะเหลือมะม่วงในตะกร้ากี่ผลอ่าคำถามข้อแรกค่ะจำนวนที่มะม่วงจำนวนที่มะม่วงเหลืออยู่ในตะกร้าเนี่ยจะมากขึ้นหรือลดลงคะ คำตอบคือต้องลดลงสิถูกไหมเพราะตอนแรกเนี่ยในตะกร้ามีมะม่วงอยู่ห้าสิบเจ็ดผลจากนั้นเราหยิบออกมาแล้วทานไปทั้งหมดสี่ผลดังนั้นจำนวนมะม่วงที่อยู่ในตะกร้าก็จะต้องลดลงเพราะฉะนั้นข้อนี้สบายมากเลยเราจะใช้การลบใช่ไหมคะที่เราถนัดกันมากๆเนี่ยในการหาคำตอบดังนั้นค่ะขั้นตอนแรกต้องทำยังไงคะนักเรียน จะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ถูกต้องอ้าวเอาอะไรเป็นตัวตั้งดีคะ ห้าสิบเจ็ดถูกต้องเราจะใช้ห้าสิบเจ็ดนี่ค่ะเป็นตัวตั้งและใช้สี่เป็นตัวลบเติมเครื่องหมายลบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยนะคะเพราะอะไรคะนักเรียนเราถึงใช้ห้าสิบเจ็ดเป็นตัวตั้งและใช้สี่เป็นตัวลบ อ่าใช่แล้วหลายๆคนตอบเสียงดังฟังชัดออกมาจากที่บ้านเลยถูกไหมว่าอะไรคะเพราะว่าห้าสิบเจ็ดเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่าสี่นั่นเองถูกต้องค่ะดังนั้นอ่าเราจึงใช้ห้าสิบเจ็ดเนี่ยเป็นตัวตั้งนะคะถัดไปค่ะนักเรียนเราก็จะต้องการหาผลลบเนาะทีนี้หลักการในการลบเนี่ยที่คุณครูเน้นย้ำกับนักเรียนตลอดเลยคืออะไรนะ นำเลขโดด เลขโดดก็คือเลขห้า เลขเจ็ด หรือเลขสี่นะคะ ที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันใช่ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนเราจะต้องมาดูกันก่อนว่าแต่ละจำนวนเนี่ยค่ะ เลขโดดอันไหนอยู่ในหลักอะไรบ้าง ขอทบทวนหนึ่งข้อก่อนนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า ห้าสิบเจ็ด เนี่ยค่ะ เป็นจำนวนที่มีสองหลักและสี่เป็นจำนวนที่มีหนึ่งหลักใช่ไหมคะ ส่วน ห้าสิบเจ็ด มีเลขห้า เลขโดดเลขแรกเลย อยู่ในหลัก อยู่ในหลักสิบ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ใช่แล้วนะคะ ถัดมาค่ะ เลขโดด เจ็ด เจ็ด มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับเจ็ด ถูกต้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ส่วนเลขสี่อยู่ในหลักหน่วย เพราะมีหลักเดียวใช่ไหม เราก็จะเริ่มที่หลักหน่วย เลขสี่เนี่ยก็อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับสี่นั่นเอง ดังนั้นจากอันนี้นักเรียนหลายๆคนเริ่มจะสังเกตเห็นแล้วว่าเราจะต้องนำเจ็ดมาลบกับสี่ก่อนเลย เพราะอะไรเพราะอยู่ในหลักเดียวกันถูกต้องนะคะ อ่า นี่เลยครูพลอยก็จะขอแตกจำนวนออกเป็น ห้าสิบเจ็ด ออกเป็น ห้าสิบ กับ เจ็ด ก่อนเนาะ ที่เมื่อกี้เราดูกันไปแล้วว่า ห้าสิบเจ็ด เนี่ยเป็นจำนวนที่มีสองหลัก เพราะฉะนั้นเลขห้าก็จะมีค่า ห้าสิบ เพราะอยู่ในหลักสิบ และเลขเจ็ดจะมีค่าเท่ากับ เจ็ดเพราะอยู่ในหลักหน่วยนั่นเอง จากนั้นค่ะนักเรียนเราจะนำเอาเจ็ดมาลบด้วยสี่ถูกต้อง เราต้องใช้เจ็ดเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเจ็ดมีค่ามากกว่าอีกเหมือนเดิมเลย เจ็ดลบสี่ได้คำตอบเท่ากับ เก่งมากค่ะนักเรียนดีมากนะคะ ได้คำตอบเท่ากับสามอ่านักเรียนคะเราเรียนเรื่องการลบเนี่ยมาหลายคาบมากๆแล้วตั้งแต่ต้นเทอมเนาะจำนวนที่มีหลักเดียวแบบนี้ค่ะนักเรียนครูพลอยเนี่ยคาดหวังว่านักเรียนจะสามารถลบเลขได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นนะคะ เวลาเห็นการลบนักเรียนนึกไว้เลยนับสี่ไปจนถึงเจ็ด สี่แล้วห้า หก เจ็ดควรจะต้องลบได้อย่างคล่องแคล่วนะลูกนะสำหรับใครที่ยังไม่คล่องครูพลอยขอให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกทำแบบฝึกหัดของอักษรของป .หนึ่ง ของเราในรายวิชาคณิตศาสตร์ก็ได้นะคะ ในนั้นเนี่ยจะทำให้นักเรียนสามารถบวกเลขและลบเลขได้อย่างคล่องขึ้น เพราะว่าการบวกการลบเนี่ยเป็นเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากที่ถ้าสมมติว่านักเรียนเนี่ยค่ะยังทำไม่คล่อง ก็อาจจะเกิดปัญหาได้ในการที่เราจะเรียนบทต่อๆไปนะคะ เอาล่ะเจ็ดลบสี่เท่ากับสาม ดังนั้นเราจะได้ยังไงต่อคะอ่าเราก็จะนำเอาห้าสิบใช่ไหมคะมาบวกกับสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน โอ้โหสบายมากได้เท่ากับห้า สิบสาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะตอบคำถามเพื่อนได้ละค่ะว่ามะม่วงที่เหลืออยู่ในตะกร้าเนี่ยจะมีจำนวนเท่ากับ ห้าสิบสาม ผลนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะนักเรียนครูพลอยค่ะมีโจทย์การลบมาทีนี้ค่ะมีเพื่อนอยู่สองคนเขาแข่งกันอ่าเขาแข่งกันหาคำตอบจากโจทย์ ประโยคสัญลักษณ์การลบที่ครูพลอยเตรียมมาให้ทีนี้ครูพลอยอยากให้นักเรียนค่ะช่วยกันตอบนิดนึงว่าคนไหนที่เป็นคนตอบคำถามได้ถูกต้องโอเคไหมอ่ะครูพลอยให้เวลานักเรียนสักแป๊บหนึ่งค่ะนักเรียนลองดูนะโจทย์ในข้อแรกค่ะคือยี่สิบเก้าลบด้วยเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมคำตอบควรจะตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าได้คำตอบแล้วเนอะได้คำตอบแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันอ่ะขั้นตอนแรกค่ะเราก็จะต้องมาพิจารณาก่อนเนาะว่ายี่สิบเก้าเนี่ยก็จะมีสองหลักด้วยกันเพราะฉะนั้นค่ะเอ่อเลขสองอยู่ในหลักสิบดังนั้นจะมีค่าเท่ากับยี่สิบส่วนเลขเก้าอยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับเก้าถูกต้องจากนั้นหลักการเดิมค่ะนักเรียนนำเลขโดดในหลักเดียวกันมา มาลบกันใช่ดังนั้นเราจะนำเอาเก้าและเจ็ดมาลบกันนะคะเก้าลบออกด้วยเจ็ดจะมีคำตอบเท่ากับ สองถูกต้องเพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนเราก็จะหาคำตอบในขั้นต่อไปก็คือนำยี่สิบ หนึ่งจำนวนตรงนี้มาบวกกับสองที่เราเพิ่งลบได้ใช่ไหมคะยี่สิบบวกด้วยสองได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ยี่สิบสองนั่นเองเพราะฉะนั้นคนไหนตอบถูกต้องคะอ่าเพื่อนคนนี้นะคะนักเรียนตอบถูกเหมือนเพื่อนไหม ใช้ได้นะคะเอาล่ะไปดูอีกสักหนึ่งข้อค่ะโจทย์ถัดไปนี่เลยอ้าวช่วยกันอ่านนิดนึงประโยคสัญลักษณ์เขาบอกว่าอะไรคะ ห้าสิบหกลบด้วยสามสิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมโอเคไหนนักเรียนลองใช้ คิดแบบเร็วๆเลยว่าจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะก่อนอื่นเราก็จะต้องแตกห้าสิบหกออกเป็นส่วนย่อยๆก่อนอ่ะก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย ห้าสิบใช่แล้วห้าสิบมาจากอะไรคะไหนลองบอกเพื่อนๆคนอื่นซิ ห้าสิบเนี่ยก็มาจากเลขห้าที่อยู่ในหลัก ที่อยู่ในหลักสิบถูกต้องนะคะอีกหนึ่งตัวก็จะได้เป็นหกใช่แล้วค่ะทีนี้ค่ะครูพลอยขอกลับฝั่งนิดนึงเราจะต้องนำเอาห้าสิบเนี่ยลบด้วยสามสิบถูกไหมเพราะอะไรคะเพราะว่า อ่าเพราะว่าเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบเหมือนกันถูกต้องนะคะจากนั้นครูพลอยควรจะตั้งเป็น สามสิบ ลบ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบ ลบ สามสิบ ดีคะเอาอะไรเป็นตัวตั้งดี เอา ห้าสิบ ใช่ไหมเพราะว่า ห้าสิบ เป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่านะคะ ห้าสิบ ลบ สามสิบ หลักการเดิมค่ะนักเรียนนำห้ามาลบกับสามก่อนก็ได้ ห้า ลบกับสามได้ สอง แต่สองเป็นคำตอบเป็นผลลบที่ได้จากเลขโดดในหลักสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยสองค่ะก็จะต้องเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบด้วยเช่นเดียวกันเนาะคำตอบก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ถูกต้องค่ะขั้นตอนถัดไปอ้าวได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนถัดไป ยี่สิบ ค่ะบวกด้วยหกจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะอ่าทราบแล้วใช่ไหมว่าคนไหนตอบถูกคะเพื่อนชุดชมพูนั่นเองใช่แล้ว ยี่สิบหก นั่นเองนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเย้นะคะผ่านไปอีกหนึ่งข้อหลายๆคนเริ่มจะชำนาญกับการลบแล้วนะคะไปค่ะไปฝึกอีกสักหนึ่งข้อดีกว่าอ่ะโจทย์บอกว่าอะไรคะนักเรียน สี่สิบเจ็ด ลบด้วย ยี่สิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเอาล่ะครูพลอยให้เวลาแป๊บหนึ่งค่ะอ้าวนักเรียนลองนะลองหาคำตอบดูโอเค บางคนค่ะนักเรียนครูพลอยจะสอนเทคนิคที่สามารถหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วนักเรียนลองดูตรงนี้นะคนแรกบอกว่าคำตอบเท่ากับ สี่สิบเก้า ค่ะส่วนอีกหนึ่งคนบอกว่าคำตอบเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะเออสองจำนวนนี้ค่ะจริงๆแล้วไม่ต้องหาผลลบเลยนักเรียนแค่ใช้หลักการที่ครูพลอยเคยบอกไว้ อย่างเดียวนักเรียนจะสามารถตอบได้เลยว่าคนไหนคือคนที่ตอบถูกต้องเพราะอะไรทราบไหม จำได้ไหมคะนักเรียนในประโยคสัญลักษณ์การลบครูพลอยเน้นอยู่เสมอค่ะว่า ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดอ่าและคำตอบเนี่ยก็จะต้องมีค่าลดลงจากตัวตั้งถูกไหมเราถึงใช้การลบนะคะแต่ทีนี้ค่ะดูคนแรกคนแรกบอกว่าหนูตอบ สี่สิบเก้า ค่ะโอ้โห สี่สิบเก้า กับ สี่สิบเจ็ด จำนวนอะไรมีค่ามากกว่ากันคะ ใช้หลักการเปรียบเทียบจำนวนใช่ไหมหลักการเปรียบเทียบจำนวนเราจะเริ่มเปรียบเทียบจากหลักสิบก่อนเลขสี่เหมือนกันดังนั้นทำไงคะ เราสรุปไม่ได้นะว่ามันเท่ากันเราจะต้องขยับไปดูในหลักหน่วยเลขเจ็ดกับเลขเก้าอ้าวเป็นยังไงคะเก้ามีค่ามากกว่าเจ็ดแน่นักเรียนเพราะฉะนั้นเราจึงบอกได้เลยว่าสี่สิบเก้ามีค่ามากกว่าสี่สิบเจ็ดซึ่งจะเป็นไปได้ไหมคะที่สี่สิบเก้าเนี่ยจะเป็นคำตอบในข้อนี้ เป็นไปไม่ได้แน่นอนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราอาจจะแบบรู้สึกแบบตอบได้อย่างเบื้องต้นค่ะว่าเนี่ยคนเนี้ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยซึ่งมีค่าน้อยกว่า สี่สิบเจ็ดเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องอ้าวแต่ยังไงก็ตามค่ะเพื่อความชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมาใช้วิธีการลบเพื่อตรวจสอบคำตอบอีกทีนะคะในการลบค่ะนี่ สี่สิบเจ็ด ก็จะแตกออกเป็น เจ็ด และ สี่สิบ ถูกต้องนะคะ เจ็ด และ สี่สิบ จากนั้นนำเลขโดดสี่และเลขโดดสองมามาลบกันใช่เพราะอยู่ในหลักสิบเหมือนกันนะคะถัดมาค่ะเราก็จะได้เป็น สี่สิบ ลบด้วย ยี่สิบ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบ ใช่แล้วนะคะจากนั้นเราก็จะนำเอา ยี่สิบ มาบวกด้วย เจ็ด ใช่ เจ็ด มาจากตรงไหนคะ ใช่แล้วมาจากตรงนี้อีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเนาะ ยี่สิบ บวก เจ็ด ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ถูกต้องนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้คำตอบอย่างเมื่อกี้ที่เราคาดคะเนเอาไว้เนาะว่าคำตอบข้อนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองอ่าไปดูอีกสักหนึ่งข้อค่ะนักเรียน ข้อนี้ค่ะบอกว่า เจ็ดสิบเก้า กับ ห้า เนี่ยนำมาลบกันอ่าทีนี้ค่ะนักเรียนเพื่อนสองคนนี้เนี่ยเขาเขียนโจทย์โดยใช้ตัวตั้ง โจทย์การลบโดยใช้ตัวตั้งเหมือนกัน เดี๋ยวนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่ามีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้าง มาดูสำหรับเพื่อนคนแรกกันก่อนเนาะ เพื่อนคนนี้บอกว่า เจ็ดสิบเก้า ลบ ห้า เขาแสดงวิธีทำให้เราดูค่ะ เขาบอกว่าก็นำ เจ็ดสิบเก้า เนี่ยแตกออกเป็นส่วนย่อยนะคะ ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย เจ็ดสิบ กับ เก้า จากนั้นนะคะ เราก็จะนำเอา เก้า มาลบออกด้วย ลบออกด้วย ห้า ถูกต้องค่ะ ได้คำตอบเท่ากับ สี่ เพราะอะไรคะ ทำไมเราถึงนำ เก้า กับ ห้า มาลบออกกันก่อน เพราะว่าใช่แล้ว เพราะว่าอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกันนะคะ พอลบกันแล้วได้ สี่ เนี่ย ก็จะได้คำตอบว่า เจ็ดสิบ บวก สี่ ได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ นั่นเอง ถัดมาค่ะ อีกหนึ่งคนบอกว่าใช้ เจ็ดสิบเก้า เหมือนกัน อย่างที่ครูพลอยบอกไปเนาะ เจ็ดสิบเก้า แต่ตัวลบค่ะ เปลี่ยนเป็น ห้าสิบอ่า เปลี่ยนจาก ห้า เป็น ห้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราลบเนี่ย เราจะนำ ห้าสิบ มาลบกับ เก้า เหมือนเดิมไหมคะนักเรียน ไม่ใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะเลข ห้า เนี่ย เปลี่ยนจากการที่อยู่ในหลักหน่วย เปลี่ยนไปอยู่ในหลักสิบแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำเอา เก้า เนี่ยค่ะ เอา ห้าสิบ เนี่ย มาลบออกจาก เจ็ดสิบ อ่า เพราะว่าอะไร อยู่ในหลักสิบเหมือนกัน ถูกต้องนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบ ค่ะ ลบด้วย ห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ ยี่สิบ ถูกต้องค่ะ ก็จะได้คำตอบเป็น เก้า บวกกับ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ บวกกับ เก้า เท่ากับ ยี่สิบเก้า นั่นเอง เห็นไหมคะ ถึงแม้ตัวตั้งจะเหมือนกันเนาะ แต่ตัวลบไม่เหมือนกัน อยู่คนละหลักกัน เลขโดด ห้า ข้อนี้อยู่ในหลักหน่วย ส่วนข้อนี้อยู่ในหลักสิบ ก็จะทำให้ได้คำตอบไม่เหมือนกันนะคะ ไปดูอีกสักหนึ่งคู่ค่ะนักเรียน คนนี้ใช้ตัวตั้งเป็น แปดสิบเก้า ลบออกด้วย เจ็ด นะคะ วิธีการก็คือจะต้องแตกเป็น แปดสิบ กับ เก้า ถูกต้อง จากนั้นเรานำ เก้า มาลบออกด้วย เก้า ลบออกด้วย เจ็ด เพราะว่าอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกันนะคะ เก้า ลบออกด้วย เจ็ด ได้คำตอบเท่ากับ ได้คำตอบเท่ากับ สอง ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบเนี่ยก็จะได้ว่า แปดสิบ บวก สอง จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบสอง นั่นเองนะ ส่วนเพื่อนคนถัดไปค่ะ บอกว่าอยากให้ เจ็ด เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบอ่า จึงเขียนเป็น เจ็ดสิบ แบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นวิธีการทำเนี่ยจะเหมือนกันไหมนะ ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ เพราะว่าเลขเจ็ดค่ะ ตัวลบเนี่ยเปลี่ยนหลักไปจากหลักหน่วยมาอยู่ในหลักสิบอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำมาลบเนี่ยเราก็จะต้องนำเอา เจ็ดสิบ ลบออกกับ เก้า นะคะ ลบออกกับ แปดสิบ นี่ แปดสิบ ลบด้วย เจ็ดสิบ จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ จะได้คำตอบเท่ากับ สิบ ถูกต้องค่ะ จริงๆเนี่ยนักเรียนก็นำเอา แปด กับ เจ็ด แปด ลบออกด้วย เจ็ด เนาะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่ง ซึ่ง หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ จึงมีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายของการลบแบบนี้ก็คือนำ สิบ บวกด้วย เก้า ได้คำตอบเท่ากับ สิบเก้า ถูกต้อง บางคนค่ะนักเรียนบอกว่า สิบ บวก เก้า ได้คำตอบเท่ากับ เก้าสิบ ค่ะ ถูกไหมคะ ไม่ถูก ไม่ใช่นะคะ แบบนั้นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการคูณ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไปนะ สำหรับวันนี้ค่ะนักเรียน นักเรียนก็ได้ฝึกทำแบบฝึกหัด แล้วก็โจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการลบ โดยใช้ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวมไปหลายข้อเลยนะคะ ขอให้นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียน แล้วก็อาจจะทำแบบฝึกทักษะค่ะ กิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .หนึ่ง เล่ม สอง ด้วยนะคะ เพื่อที่ยังไง เพื่อที่เวลาที่คาบเรียนหน้าเรามาเจอกัน นักเรียนจะได้ไม่ลืมบทเรียนที่เราเรียนในวันนี้ โอเคไหมคะโอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบหน้า บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education